เอาละค่ะเดี๋ยววันนี้แม่จิจะมาสาธิตอีกท่าหนึ่งนะคะ อันนี้เราจะได้บริเวณส่วนต้นแขนนะคะ ส่วนที่เป็นใต้ด้านท้องแขนตรงนี้ที่มันไม่ firm นะคะ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวลองทำดู อุปกรณ์ ใช้ดัมเบลลูกละประมาณ 2 กิโลนะคะ โอเค ก็เป็นรวมกันเป็น 4 กิโล โอเคทำตามเลยนะคะ สักประมาณ 1 นาที เริ่มค่ะ วาง ดึง ลง ขึ้น อันนี้มันจะได้ firm บริเวณช่วงใต้ท้องแขนนะคะ ดึงอย่างนี้ค่ะ เหมือนยกอะไรขึ้นมาแล้วก็เหวี่ยง กล้ามท้องเกร็งไว้ตลอดเวลา อย่าแอนอย่างนี้นะ แอนเดี๋ยวเจ็บ เพราะว่ามีคนคอมเมนต์เข้ามาว่าพี่เมจิทำท่าพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเจ็บหลัง เจ็บหลังเพราะว่าหลังเราแอนค่ะ ต้องทำให้ตรงไว้ เป่าปากนะคะ หายใจ หายใจตลอดเวลา การหายใจมันจะทำให้เราได้ออกกำลังกาย นานขึ้น อึดขึ้นนะคะ เกร็งหน้าท้อง งอเข่าเล็กน้อย เข่าอย่าตึงเกินไปค่ะ ซอฟต์นีไว้ เอาละค่ะ ลองทำดู อันนี้ครบ 1 นาที แล้วก็พัก 10 วิ แล้วก็เริ่มทำอีกเซตหนึ่ง ทำประมาณสัก 4 เซตนะคะ คุณจะได้ ตรงนี้ค่ะ ช่วงบริเวณด้านนี้นะคะที่ firm ขึ้น ทำท่านี้บ่อยๆค่ะ ลองทำดูค่ะ